สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะทุกคน ไม่ว่า FC ใหม่หรือเก่านะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มารับชมคลิปของป้านุชนะคะ ทุกคนจ้า วันนี้ป้านุชก็เดินเหมือนเคยนะคะ ทุกคนจ้า ถ่ายวิวสวยๆให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนจ๋า ก็จะเดินไปกันเลยนะคะสองตายายเหมือนเดิมนะคะ ป้านุชจะไปดูผักเนาะ ผักในป่าในสวีเดนว่าจะมีอะไรมั่งนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะเดินไปกันเลยนะคะ ทุกคนจ๋า
I'm done wondering. I want clarity. No more wicked ways. Love me or leave me, yeah. Love me or leave me, but don't hold me hostage, hostage. With this back and forth. Love me or leave me, but don't hold me hostage, hostage. With this back and forth, this back and forth.
ตอนนี้ก็จะเดินกันไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ก็จะสายหน่อยนะ ตั้งแต่มายังไม่ได้เดินมาทางนี้เลยนะคะ ทุกคนจ๋า ดูนะคะ นางก็จะปีนป่ายไปดูนะคะ ทุกคน ว่าจะมีอะไรมั่งเนาะ ว่าแต่แห่แต่แด
Staket or mur.
ก็จะมีรถบัสผ่านนะคะ ทุกคนจ๋า ตรงนี้ มันอยู่ระหว่างใจเมืองนะคะ ทุกคน ป้านุก็จะอยู่กลางใจเมืองนะคะ ก็ต้องดอกเดินออกมาทางนี้นะคะ ทุกคนจ๋า ตอนนี้ก็จะเดินข้าม ทางไฟแดงนะคะ ทุกคน เนี่ยเดินข้ามทางไฟแดงนะคะ แล้วก็จะเดินต่อไปที่ในป่าสวีเดนเลยนะคะ ทุกคน เข้าไปหาผักกันนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีผักหรือเปล่านะคะ ทุกคนจ้า คุณนี่
Vi väntar här.
โอ้ Tack så mycket.
ข้ามถนนก่อนนะคะทุกคนจ๋า
But don't hold me hostage, hostage. This back and forth, this back and forth. This back and forth.
ก็จะสายหน่อยนะคะ ข้ามถนน
This back and forth.
เราก็เดินเข้าป่ากันเลย ไปดูป่ากันเลยนะคะ ก่อนจะถึงป่านะคะทุกคน ป้านุชก็จะเก็บวิวสวยๆนะคะ ทุกคนจ๋า ดอกไม้กำลังผลิ เลยนะคะ ทุกคนจ๋า ดอกไม้แบบนี้จะสวย แล้วก็จะหอมมากนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ ทุกคน ดอกไม้ หรือว่าต้นไม้ก็กำลังจะสวยงามนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะร่วงโรยนะคะ ทุกคน ตอนนี้เขาก็จะมีดอกให้ชมเนาะ ป้านุชก็จะทำวิวสวยๆงามๆให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงป่ากันแล้วนะคะ ทุกคนจ๋า อันนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบป่านะคะ ทุกคน กุหลาบป่าแบบมีหนามเยอะมากนะคะ ของที่สวีเดนจะมีแบบของสวยงามทุกอย่างนะคะ ทุกคนจ๋า กินได้นะคะ แต่ไอ้กุหลาบ <laughs> ขออภัยนะคะ กุหลาบนี้กินไม่ได้นะคะ แต่ต้นไม้ที่ขึ้นมาแบบเนี้ยกินได้นะคะ เนี่ย เรียกว่าผักนะคะ เนี่ย อย่างนี้ก็กินได้นะคะ แต่เขาก็เป็นยางๆหน่อยนะคะ ทุกคน แบบนี้ก็กินได้นะคะ เวลาเอาไปทำซุปนะคะ ทุกคนจ๋า ก็เรียกตำแยเนาะ ที่สวีเดนก็จะเรียกว่า ตำแยสวีเดนน่ะ แต่บ้านเราเขาจะเรียกว่า บ้านเราก็เรียกตำแยเหมือนกันเนาะ แต่ที่บ้านเราจะไม่มีนะ คนไทยที่สวีเดนเขาจะเรียกแบบนั้นนะคะ ทุกคนจ๋า บ้านโน้นก็ไม่เข้าใจนะคะ ว่าเขาเรียกทำไมแบบนั้น ตำแยบ้านเราไม่ใช่อย่างนี้นะคะ แล้วก็กินไม่ได้เนาะ นี่ผักทุกอย่างกินได้เลยนะคะ แล้วก็ ผักอันนี้ก็กินได้นะคะ เวลาเขามีดอกนะคะ ทุกคนเนี่ย เขาเรียกว่า อะไรอ่ะ ผัก ที่มันเป็นเขี้ยวอะไร <laughs> นึกไม่ออกอ่ะทุกคนจ๋า อะไรอ่ะ เนี่ยที่มันมีดอกเหลืองๆอ่ะ เขี้ยวสิงโตใช่ไหม กินได้นะคะ ป้านุชเคยเอาไปกินแล้วก็จะออกขมๆหน่อยนะ ก็จะเข้าไปดูกันเลยทุกคนจ๋าว่ามีอะไรมั่ง ที่ว่าป้านุชจะได้นะคะ นี่มาถึงในป่าแล้วป้านุชก็เจอลูกเดียนแดนนะคะ ทุกคนเขากำลังจะออกดอกนะคะ ออกดอกและติดลูกนะคะ ทุกคนจ๋านี่ไง นี่ทั้งดอกทั้งลูกเขาก็จะติดมากันเนาะ อีกไม่นานนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมี ผลให้เรากินนะคะ ทุกคนจ๋าดกมากเลยนะคะ ของป่านะคะ ทุกคนเนี่ยไม่ต้องปลูกต้องหาอะไรนะคะ เก็บเอาไปกินได้เลยนะคะ ถ้าสุก หรือว่าถ้าเขาแก่แล้วนะคะ ทุกคน นี่เขาก็จะมีไปแบบนี้เลยนะคะ จะมีแบบ เป็นทางแล้วก็ จะมี ผักมีอะไรที่เราไม่ต้องไปไกลนะคะ ทุกคนจ๋า จะอยู่ข้างๆแต่อย่าเก็บข้างถนนนะคะ เผื่อน้องหมาเขาจะเดินมาเข้า ชูฉี่ซะหน่อยเนาะไม่เอานะคะ เด็กที่มันสูงๆกว่าเนาะ <laughs> เจอแล้วนะคะทุกคน
It gets confusing
สะเดานะคะสะเดาสวีเดนนะคะ
when you say that we're just
ครับ อันนี้ก็สะเดาสวีเดนนะคะ ทุกคนเนี่ย
You must be
ป้านุก็จะเด็ดแบบนี้เลยนะคะ จะเอาไปต้มลวกจิ้มน้ำพริกปลาร้านะคะ
not interested
เขาจะแก่แล้วนะคะ ทุกคน ไม่ค่อยให้มีเรากินแล้วเนาะ เนี่ย ก็จะเด็ดแบบนี้ไปเลยนะคะ
how you feel,
ค่อยๆเดินนะคะ ทุกคนจ๋า
what your true
จะได้อ่อนๆเนาะ ตอนนี้เขาแก่มากแล้ว
Boy, you'll have to raise the
ที่สวีเดนเขาก็จะเรียกอักซ์
me, baby.
อักซ์นะคะ ทุกคน แต่ป้านุชเรียกสะเดาเนาะ สะเดาสวีเดน นี่ คนเก็บก็จะเดินประมาณเนี้ย <laughs> คนเก็บผักให้ป้านุชนะคะ ทุกคนจ๋า <laughs> วิวสวยงามนะคะ
Or leave me, but don't hold me hostage.
จะถ่ายให้ FC ดูนะคะ ทุกคน
Back and forth. Love me or leave me,
เดี๋ยวป้าหนูก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ
hostage.
ตรงนี้เขาจะเป็นป่าทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนจ๋า
This back and forth.
ป้าหนูก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจ๋า
Go if you don't wanna let Me know. Tired of feeling so low. Just say yes or say no. Something needs to change. I'm done wondering.
ป่าที่สวีเดนนี้นะคะ เขาจะสะอาดมากนะคะทุกคน สะอาดแบบขนาดในป่านะคะ ก็จะมีเด็กๆนักเรียนนะคะ ทุกคนอนุบาลนะคะ ก็จะมาศึกษาแล้วก็เดินในป่านี่นะคะ ทุกคนจะระหว่างที่เด็กๆจะมาเล่นเขาก็จะมาเดินเล่นแถวๆนี้นะคะ จะมีเต็มเลยนะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่ามีแค่นี้นะคะ นี่นะคะ เขาก็จะมีแบบทั่วเขาทั่วป่าเลยนะคะ
Just say yes or say no.
เดินต่อไปนะคะ
Ah, ah. Love me.
เสียงเขาทำงานในป่าก็จะดังหน่อยนะคะ ทุกคนจ้า เสียงรถตัดต้นไม้เนาะตรงนี้จะขาดไม่ได้เลยนะคะ ทุกคน ป้าหนุจะต้องมาดูทุกครั้งเลยนะคะ ที่มาในสวีเดนนะคะ ที่มาในสวีเดนนะคะ จะพามาดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ทุกคน เนี่ยป้านุชชอบมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลัง นี่ด้านหลังของเขา เดี๋ยวป้านุชจะพามาดูนะจ๊ะ ว่าอันนี้ก็คือด้านหน้านะคะ ทุกคน นี่นะคะ มาทุกครั้งจะต้องมาตรงนี้นะคะ ทุกคนจ๋า ป้านุชชอบเนาะ ชอบเขามากเลย เนี่ย ถ้าดูอ่านดูจริงๆนะคะ ทุกคน ดูเขาจะเหมือนจริงนะคะป้านุชชอบมากเลยนะคะ ทุกคนป้านุชก็จะเดินต่อนะคะ กับวิวสวยๆงามๆเนาะ จับกล้องส่ายหน่อยก็อย่าว่ากันนะคะ มือใหม่นะคะ ป้านุชมือใหม่ หัดจับมาตลอดนะคะ แต่ไม่ได้เข้าทางสักทีเนาะ <laughs> ต้องขออภัยนะคะทุกคน <laughs> ต่อไปนะคะ <laughs> พยายามจะทำให้ดีกว่านี้นะคะทุกคนจ๋า จับกล้องส่ายยังไงก็ หรือว่าคลิปไม่ดีหรือว่าคอนเทนต์ไม่ดียังไงก็ ติชมได้นะคะ FC จ๋า ป้านุชไม่ว่านะคะ ขอให้ติดตามให้เท่านั้นนะคะทุกคน <laughs> ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กดสับตะไคร้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้าต่อไปนะคะทุกคนจ้า ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า